เอาแล้วนะ เดี๋ยวเราจะไป ตรงนี้กัน ไปเก็บของ อีกชิ้นหนึ่งนะใกล้ๆกับ ป้อมนี้แหละ เหมือนกับว่าเราจะต้องสู้กับใครก็ไม่รู้นะครับ แฟงแฟง แฟง มีทางขึ้นไหมแฟงหมาเยอะเหลือเกินนะ หมาสายโหด ขึ้นมาจะจะเอกกับตัวอะไรไหม นี่มีตรงนี้อยู่ฮะ เดี๋ยวเรามาเทสกันดูว่า ของเขาดีไหม นะ เอาอะไรไปสู้ดี พอเมื่อมอบพลังให้กับข้าดูสิ นะแล้วเราก็ ที่ชีวิตแห่งศูนย์ฟื้นฟูเยียวยา ไม่เป็นไร ลุยเลย ตัวอะไรเนาะ มีเพื่อนให้เราเรียกไหมเนี่ยฮะ เพื่อนมีไหม เพื่อนมีไหม เพื่อนไม่มีนะ เพื่อนไม่มีเลย เพื่อนตายหาหมดแล้ว นี่ไง ผมมาแล้ว ตัวอะไรอ่ะ โอ้ ตุงแช่ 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 ทำไรอ่ะ ตุงแช่ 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 เอาตุงแช่ ตุงแช่ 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 โอ้ย หมด หมด หมดนะฮะ เกรดเขียวหมด ไม่ยากนะครับตัวนี้ ตัวอะไรเนี่ย ไวอัศวิน โต๊ะกลม วายนะฮะ คืออะไรอ่ะ ท่าอะไรอ่ะ โอ้โห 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 นายบัฟขนาดนี้เลยเหรอ มันน่ากลัวยิ่งนัก นายบัฟขนาดนี้เลยเหรอ โอ้โห มันฟื้นพลังได้ด้วย อย่างนี้ค่อยสนุกหน่อย โอ้โห โอ้โห บัฟขนาดนี้เลยเหรอ โอ้โห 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 นายทำอะไร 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 ไม่ไปบัฟเพิ่มพลังอีกเหรอ โอ้ยาหมดนะ ยาหมด ยาหมด อุ้ย ตายแล้ว ตายแล้ว โอ้โห โอ้โห ตายแล้ว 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 นี่ <laughs> ปนกระจอกเลย เฮ้ย มีสลันซักด้วย โอ้โห โอ้โห ปาก <laughs> อย่างกาก อย่างกากกากอะ อย่างกากกาก อุ้ย จะตายแล้ว เอาอะไรสู้มันดี โอ้ย ลืมไป จริงเราน่าจะมีไอ้นั่นนะ โอ้ มันมีเวทมังกรด้วยอะ โคตรเท่อะ อู้ย กลัว กลัวแล้ว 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 ว้า โอ้ย โอ้ย โอ้โห เออ ตายด้วย หัวลูกน้องของเรา <laughs> วายในกากจังเลย สายฟ้ามังกรวาย โอ้โห ได้ชุดด้วยนะฮะ
Make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate.
ดูซิว่าได้อะไรบ้างนะ
Every word I move so descriptive like an adjective.
เพื่อนๆจะได้มีอาวุธคุ้มค่านะ
I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it.
ติดธนูไม่ใช่ ต้องชอบ
I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast.
นี่ นายชุดนี้ นะ
I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness.
ของความเป็นยังไง นะ ก็ มาอยู่เล่น
Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior.
นี่เรามา ดู